สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันดี 2 มกราคม 2568 เริ่มศักราชใหม่นะ วันนี้แอดพามากราบขอพร องค์พระประธานวัดอิสาน ในจังหวัดนครราชสีมา องค์หลวงพ่อมีชื่อว่า พระพุทธศรีรัตนปาติการสนะครับ เป็นพระประจำวัดอิสานนี้มาตั้งแต่เริ่มตั้ง วัดอิสานตามประวัติแล้ว สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์นะครับ เป็นวัดเก่าประจำจังหวัดหนึ่งวัด เป็นวัดหนึ่งที่ก่อสร้างมาพร้อมกับเมืองโคราชสมัยนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามนะครับ แสงไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรพอได้เห็น ในโบสถ์เก่าวิหารของหลวงพ่อนี้สวยงามนะครับ สวยงามมาก มีภาพวาดของพิมพ์พระพุทธอยู่บนหน้าต่างทุกๆหน้าต่างเลยนะฮะ สวยงามมาก องค์หลวงพ่อสิครับ ดูฐานชุกชี สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูใกล้ๆนะ แต่องค์หลวงพ่อสง่างามมากเลย ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับ ผมเคยแวะมากราบครั้งหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆที่ฐานชุกชีด้านข้างเนาะ เรามาดูฐาน มีประวัตินะฐานเก่าแก่เหมือนกัน ให้ดูก่อนสิ นี่สวยไหมองค์หลวงพ่อใหญ่นะ สวยด้วย สีทองสุกปลั่งเชียวดูด้านหลังนี่ ด้านหลังผนังอุโบสถด้านหลังนะครับ นี่เป็นภาพเทวดา เหล่าเทวดา มาดูแลรักษาปกป้องคุ้มครองวัดนี้มาอำนวยอวยชัยให้เหล่าสาธุชนที่มากราบไหว้ได้รับพรกัน เดี๋ยวเราแพนกล้องไปด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปดูข้างหน้าหน้าโบสถ์กันเนาะ สวยงามขนาดไหน โบสถ์เก่านะครับ ไม่ต่ำกว่า300กว่าปีได้ นับเอา ก็กรุงตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามากรุงรัตนโกสินทร์ก็หลายร้อยปีแล้วใช่ไหม น่าจะไม่ต่ำกว่า320 ปีนะ ถ้าจำไม่ผิด สวยงามครับ สวยงาม บรรยากาศวัดก็ร่มรื่นนะครับ เชิญชวนใครที่ผ่านแวะมาทำธุระหรือมาท่องเที่ยวที่เมืองโคราช ก็มาแวะกราบหลวงพ่อพระศรีรัตนปาติการสกัน ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ จะบอกให้ พระคู่บ้านคู่เมืองของเมืองโคราช ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น1 ใน 4นะ หรือ1 ใน 7นี่นะคะเดี๋ยวยังไงจะหาข้อมูลให้อีกทีหนึ่ง ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวไปดูด้านนอกของตัวโบสถ์เนาะ เดี๋ยวเรากลับลาหลวงพ่อก่อนแล้วเราออกไปดูบรรยากาศข้างนอกกัน ว่าจะสวยงามแค่ไหน แต่ขออนุญาตกราบลาหลวงพ่อก่อนนะ เห็นไหมครับบรรยากาศของ โบสถ์สมัยโบราณเลยนะตั้งแต่สร้างเมืองโคราช สวยงามไหม สีขาวตัดแดง บรรยากาศดีครับร่มรื่นครับ วันนี้เพิ่งเริ่มปีใหม่ได้วันที่2นะ ใครมีโอกาสมาก็มา กราบมาไหว้มาขอพรกัน ต้นไม้ใหญ่ๆเยอะเลย ดูต้นนี้สิต้นลั่นทม สวยไหม นี่ประตูวัด อันนี้ประตูวัดด้านถนนกูดันนะ สวยงาม แดดแรงไปนิดแต่ลมเย็นครับ แดดแรงแต่ลมเย็น ชื่อ นี่ สวย มีหอระฆังอยู่ด้านหลัง แต่ไม่เจอแมว แมวน้อยเราไปไหนหมดไม่เจอแมวสักตัวหนึ่ง แมวเหมียวโอ้ดูต้นโพสิ ต้นโพนี้จริงๆถ้าเขาไม่แต่งลงก็จะใหญ่มากนะ จะสวยมาก โอเค เดี๋ยวจะหารายละเอียดปักหมุดให้นะครับปักหมุดรายละเอียดของวัดให้ อ่าน เพิ่มเติมได้จากคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมเพิ่มให้รับรองถ้าใครได้อ่านได้ชม ได้ดูคลิปนี้แล้วคงอยาก มาเที่ยววัดอิสาน แน่ๆนะครับ โอเควันนี้ใครได้ดูคลิปก็ขอให้มีความสุข สดชื่นในวันปีใหม่นะ แล้วลากันไป ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามช่องของน้องเก้านฤบดินทร์ด้วยนะ โอเคจ้าสวัสดีปีใหม่ครับทุกคน